สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจข้อมูลแอปพลิเคชันตัวหนึ่งกันนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับคนที่แบบ กำลังมองหาจุดเริ่มต้นลงทุน แอปชื่อ Dime ครับ พอดีเราได้ข้อมูลเป็นบทความแนะนำสำหรับมือใหม่มาเลย
อือฮึค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะคำว่าสำหรับมือใหม่เนี่ย
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมา กันเอาเฉพาะแก่นๆสำคัญออกมา ว่าจริง ๆ แล้ว Dime เนี่ยคืออะไรกันแน่ มีอะไรให้ใช้บ้าง แล้วมันตอบโจทย์ใครโดยเฉพาะเลย คือคนที่อาจจะยังรู้สึกว่า เอ๊ะ ลงทุนมันยาก มันซับซ้อนหรือเปล่า
ค่ะ เหมือนเรามาแกะกล่องดูไอเดียเบื้องหลังเขากันนะคะ ว่าเขาตั้งใจจะแก้ปัญหาหรือว่ามอบความสะดวกอะไรให้ผู้ใช้ โดยเฉพาะกลุ่มมือใหม่นี่แหละ
ครับผม เอาล่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย Dime เขาถูกนำเสนอว่าเป็นแอปที่ ออกแบบมาให้เรื่องเงิน เรื่องลงทุนมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนจริง
อืมคำว่าง่ายนี่น่าสนใจนะคะ
ๆ ครับ คือจุดเด่นที่เห็นชัดๆ เลยคือเขาพยายามรวมหลาย ๆ อย่างไว้ในแอปเดียวเลย ทั้งเงินฝากดอกเบี้ยสูง กองทุนรวม หุ้นไทย หุ้นสหรัฐ ทองคำแล้วก็มีตัวช่วยดูภาพรวมพอร์ตเราด้วย ที่เรียกว่า Asset Tracker
ค่ะ ครบวงจรเลยนะคะ
ดูเหมือนแนวคิดหลัก ๆ คือลดความยุ่งยากซับซ้อนทำให้การเริ่มต้นมันดูไม่น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิด
ใช่เลยค่ะ พอเรามองภาพรวมฟีเจอร์ทั้งหมดนะคะ จะเห็นเลยว่าเขามีความตั้งใจที่จะทลายกำแพงการลงทุนลงไปเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินขั้นต่ำหรือว่าความซับซ้อนในการเข้าถึงสินทรัพย์แบบหลาย ๆ ประเภท
อืมอืม
การที่เขารวมไว้ในแอปเดียวเนี่ยมันก็ช่วยลดความสับสนได้เยอะเลยนะคะ ไม่ต้องแบบกระโดดไปแอปนั้นทีแอปนี้ที ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเริ่ม
น่าสนใจครับ งั้นเราลองมาเจาะดูฟีเจอร์เด่นๆ ที่น่าจะสะท้อนแนวคิดนี้กันดีกว่า เริ่มจากเรื่อง basic basic ก่อนเลยอย่างเงินฝากดอกเบี้ยสูง กับบัญชีเงินตราต่างประเทศ FCD ตรงเนี้ยมันช่วยให้เริ่มต้นง่ายขึ้นยังไงบ้างครับ มาก ๆ คือการรองรับบัญชี FCD โดยเฉพาะสกุลเงิน USD ครับ เพราะมันเชื่อมโยงกับการลงทุนในต่างประเทศได้โดยตรงเลย
เชื่อมโยงยังไงเหรอครับ หมายถึงว่าเตรียมเงินไว้รอซื้อหุ้นนอกอะไรแบบนี้เหรอครับ
ถูกต้องเลยครับ การที่เรามีบัญชี FCD ในแอปเนี่ยทำให้คนที่สนใจลงทุนตลาดต่างประเทศ เช่นหุ้นสหรัฐ ก็สามารถทยอยแลกเงินเก็บไว้เป็น USD ได้เลย ช่วยบริหารจัดการเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนได้สะดวกขึ้น
อ๋อ
คืออาจจะรอจังหวะที่ค่าเงินบาทแข็ง หรือว่าลดความกังวลเรื่องค่าเงินผันผวน ก่อนตัดสินใจลงทุนจริง ๆ เหมือนการเตรียมตัวทั้งสภาพคล่อง แล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องค่าเงินไปในตัว ก่อนจะกล้าไปลงทุนที่มันซับซ้อนขึ้นครับ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเตรียมกระสุนไว้ก่อนลงสนามจริง ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่แน่นอนว่าพวกเงื่อนไขดอกเบี้ย หรือรายละเอียดต่างๆ เนี่ย ก็ต้องคอยตรวจสอบกับทางผู้ให้บริการให้เป็นปัจจุบันเสมอนะคะ
ครับผม ทีนี้มาถึงฟีเจอร์ที่ผมว่าน่าจะว้าวสำหรับหลายคนเลย โดยเฉพาะคนที่มองว่าหุ้นนอกนี้ไกลตัวจัง นั่นคือลงทุนหุ้นสหรัฐแบบเศษหุ้น หรือ fractional shares อันนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยไหมครับ ในการทำให้คนทั่วไปเข้าถึงหุ้นระดับโลกได้ง่ายขึ้น
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรูปธรรมที่สุดเลยของแนวคิดเริ่มเล็กก็ได้จริงของ Dime Aim เลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะปกติหุ้นดัง ๆ อย่าง Apple Google Tesla อะไรพวกเนี้ยราคาต่อหุ้นมันก็สูงเนอะ การจะเริ่มซื้อทีต้องใช้เงินก้อนใหญ่เหมือนกัน แต่พอมี fractional shares เนี่ย มันเหมือนย่อส่วนลงมาเลย
ค่ะ
ทำให้เราใช้เงินน้อยลงมาก ๆ แค่หลักสิบหลักร้อยบาท ก็เป็นเจ้าของหุ้นพวกนั้นได้แล้ว ตามสัดส่วนเงินที่เราลงไปจริง
ถูกต้องค่ะ fractional shares เนี่ยช่วยลดกำแพงเรื่องเงินทุน ลงไปแบบชัดเจนมาก ๆ เลย เปิดประตูให้เลยสำหรับผู้เริ่มต้น หรือคนที่มีงบจำกัด ให้สามารถเข้ามาลองเข้ามาเรียนรู้การลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ ที่มีศักยภาพได้
ๆ อืม
มันทำให้การสร้างพอร์ตลงทุนในต่างประเทศ การกระจายความเสี่ยงเป็นไปได้ง่ายขึ้นเยอะ โดยที่ไม่ต้องรอมีเงินก้อนใหญ่ก่อน เป็นการค่อยๆ สะสมประสบการณ์แล้วก็ความมั่งคั่ง ไปทีละน้อยๆ ค่ะ
นอกจากนี้เหมือนจะมีเรื่องโปรโมชั่นค่าคอมที่เป็นมิตรด้วย อย่างเช่น ฟรีค่าคอมสำหรับออเดอร์แรกของเดือนอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ช่วยลดต้นทุนช่วงเริ่มต้นไปได้อีก แต่อันนี้ก็คงต้องคอยตามเงื่อนไขล่าสุดกันไปเนาะ
ใช่ค่ะ เรื่องค่าธรรมเนียมก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ การมีโปรโมชั่นที่ช่วยลดภาระตรงนี้ ก็ถือเป็นแรงจูงใจที่ดีค่ะ
ครับ นอกเหนือจากหุ้นสหรัฐที่ดูจะเป็นไฮไลท์แล้ว สินทรัพย์อื่น ๆ อย่างหุ้นไทย กองทุนรวมแล้วก็ทองคำอันนี้ก็มีให้ลงทุนด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้เหมือนเป็นการเติมเต็มให้มันครบวงจรมากขึ้นหรือเปล่า
มองแบบนั้นได้เลยค่ะ การมีตัวเลือกทั้งหุ้นไทย ซึ่งก็เชื่อมกับบัญชีซื้อขายที่เราอาจจะมีอยู่แล้ว กองทุนรวมจากหลายบลจให้เลือกได้เลย แล้วก็การลงทุนในทองคำ 99.99%ทำให้Dime เป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างครบวงจรในตัวเองนะคะ
อืม การที่รวมกองทุนหลายบลจมาที่เดียวนี้ก็น่าจะสะดวกดีนะครับ ไม่ต้องเข้าหลายแอป
ใช่ค่ะ ช่วยลดความยุ่งยากตอนเปรียบเทียบ หรือตอนจะเลือกซื้อกองทุนได้เยอะเลย แล้วก็เหมือนกับสินทรัพย์อื่น ๆ ค่ะ การลงทุนในกองทุนหรือทองคำผ่าน Dime ก็สามารถเริ่มต้นด้วยเงินไม่เยอะได้เหมือนกัน สอดคล้องกับแนวคิดหลักของแอปเขาเลย
ครับ
สำหรับทองคำก็อาจจะมีรายละเอียดเรื่องช่วงเวลาซื้อขายที่เราต้องตรวจสอบก่อนทำรายการนิดนึงค่ะ
โอเคครับ พอมีสินทรัพย์หลากหลายให้เลือกลงทุนแบบนี้ การติดตามผล ติดตามภาพรวมพอร์ตก็น่าจะสำคัญเหมือนกัน ฟีเจอร์ Asset Tracker นี่เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตัว Asset Tracker นี่น่าสนใจนะคะ
ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่แค่ติดตามสินทรัพย์ที่เราลงทุนผ่าน Dime อย่างเดียวนะครับ แต่เราบันทึกสินทรัพย์อื่น ๆ ที่เรามีข้างนอกได้ด้วย เช่น เงินฝากธนาคารอื่น หุ้นหรือกองทุนที่ซื้อจากโบรกเกอร์อื่น เพื่อให้เห็นภาพรวมความมั่งคั่งทั้งหมดในหน้าจอเดียวเลย ทั้งมูลค่ากำไรขาดทุนสัดส่วนการลงทุน
ใช่ค่ะ ประโยชน์หลักๆของ Asset Tracker เลยก็คือ การให้มุมมองแบบองค์รวม หรือ holistic view เนี่ยแหละค่ะ การที่เราเห็นภาพรวมสินทรัพย์ทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม มันช่วยให้เราประเมินสถานะทางการเงิน แล้วก็สัดส่วนการลงทุนของเราได้ชัดเจนมากๆ
อืม
พอมันชัดเจนมันก็นำไปสู่การตัดสินใจปรับพอร์ตที่มีข้อมูลสนับสนุนมากขึ้น อย่างเช่น เราอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ พอร์ตเราเสี่ยงไปหรือเปล่าเมื่อเทียบกับเป้าหมาย หรือมีเงินสดนอนนิ่งอยู่เยอะเกินไป ก็สามารถวางแผนปรับเปลี่ยนอย่างเหมาะสมค่ะ เป็นเครื่องมือช่วยบริหารจัดการความมั่งคั่งส่วนบุคคลที่ดีเลยทำให้เห็นว่าเงินเรามันเติบโต หรือมันกระจายตัวไปทางไหนบ้าง
เหมือนมีแดชบอร์ดส่วนตัวคอยสรุปภาพใหญ่ให้เราตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ย นอกจากฟีเจอร์ด้านการลงทุนแล้ว ประสบการณ์ใช้งาน การสนับสนุนอื่นๆล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เห็นว่าเขาเน้นเรื่องความง่ายในการสมัคร การใช้งานแล้วก็มีพวกคอนเทนต์ให้ความรู้ด้วย
ค่ะ ความง่ายในการใช้งานหรือ user experience นี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ทั้งเรื่องขั้นตอนการสมัคร เปิดบัญชีที่ไม่ซับซ้อน หน้าตาแอปที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่าย รวมทั้งการมีเนื้อหาให้ความรู้ด้านการลงทุนอยู่ภายในแอปเลย ก็ช่วยสนับสนุนผู้ใช้งาน โดยเฉพาะมือใหม่ ให้มีความเข้าใจแล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
มีจุดไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษอีกไหมครับ ในเรื่องการสนับสนุนผู้ใช้งานเนี่ย
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือการอำนวยความสะดวกเรื่องเอกสารภาษีสำหรับการลงทุนในต่างประเทศค่ะ โดยเฉพาะแบบฟอร์ม WUBEN ที่จำเป็นสำหรับนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ เพื่อยืนยันสถานะผู้เสียภาษี แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการหักภาษีหน้าที่จ่ายด้วย
อ๋อครับครับ เรื่องนี้เหมือนจะยุ่งยากพอสมควรเลยนะสำหรับบางคน
ใช่ค่ะ การที่แพลตฟอร์มมีกระบวนการจัดการเรื่องนี้ให้ง่ายขึ้นเนี่ย ช่วยลดภาระ แล้วก็ลดความกังวลเรื่องเอกสารไปได้เยอะเลยทำให้การก้าวไปลงทุนต่างประเทศ มันไม่ยุ่งยากอย่างที่เคยเป็นค่ะ
โห การจัดการเรื่อง WSBN นี้ช่วยได้เยอะจริง ๆ ครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายกับเอกสารภาษีต่างประเทศ
ค่ะ มันเป็นเหมือนอุปสรรคเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจทำให้บางคนลังเลนะคะ การที่แอปช่วยตรงนี้ได้ก็ถือเป็นข้อดีเลย นอกจากนี้การที่มีการอัปเดตฟีเจอร์หรือผลิตภัณฑ์ใหม่อยู่เรื่อย ๆ ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าแพลตฟอร์มยังคงพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนไปของผู้ใช้งานอยู่ค่ะ
โอเคครับ ฟังดูมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ ถ้าให้ลองสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทำไม Dime.f ถึงน่าจะโดนใจมือใหม่เป็นพิเศษเลย มีประเด็นไหนบ้างครับที่มันเด่นชัดออกมาเลย
ถ้าให้กลั่นออกมาเป็นแก่นสำคัญนะคะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ค่ะ 1 คือทลายกำแพงเงินทุนค่ะ ด้วย fractional shares ทำให้การลงทุนหุ้นระดับโลก อย่างเช่นหุ้นสหรัฐ เป็นไปได้ด้วยเงินน้อยจริง
อืม อันนี้ชัดเจนมาก
ๆ 2 คือคลันครบวงจรในที่เดียว รวมตั้งแต่เงินฝากดอกเบี้ยสูง กองทุนรวม หุ้นไทย หุ้นสหรัฐ ทองคำ ไปจนถึงเครื่องมือติดตามพอร์ตหรือ Asset Tracker ช่วยลดความยุ่งยากไม่ต้องใช้หลายแอป
ครับ
3 คือ ต้นทุนที่เป็นมิตร ไม่ใช่แค่เรื่องเงินลงทุนเริ่มต้นน้อยนะคะ แต่รวมถึงพวกโปรโมชั่นค่าคอมมิชชั่น แล้วก็การช่วยลดภาระเรื่องเอกสารภาษีต่างประเทศด้วย
อืมอืม
4 คือการเรียนรู้ไปพร้อมกับการลงทุนค่ะ คือมีแหล่งข้อมูลความรู้ แล้วก็เครื่องมือช่วยตัดสินใจอยู่ในตัวแอปเลย และ 5 คือความน่าเชื่อถือค่ะ คืออยู่ภายใต้การกำกับดูแล ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญเลย แต่ก็แนะนำให้ตรวจสอบรายละเอียดจากแหล่งข้อมูลทางการเสมอๆนะคะ
ครับผม จุดเด่นเหล่านี้รวมๆกันแล้วทำให้ภาพรวมของ Dime ดูเป็นมิตร และก็เข้าถึงง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้น แต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง หรืออาจจะกังวลเรื่องเงินทุน เรื่องความซับซ้อนต่าง
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนการลดระดับความน่ากลัวของการลงทุนลงมา ทำให้รู้สึกว่า เออ มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะ เริ่มต้นได้จริง ๆ
และถ้ามองในมุมกลับกันบ้าง Dime เหมาะกับใครมากที่สุดครับ จากลักษณะและฟีเจอร์ทั้งหมดที่ว่ามา
จากข้อมูลนะคะ สรุปกลุ่มผู้ใช้หลักๆ ได้ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งเลยคือผู้เริ่มต้นตัวจริงค่ะ คนที่อยากเริ่มออมเงิน เริ่มลงทุน แต่ต้องการความง่ายไม่ซับซ้อน แล้วก็ไม่อยากใช้เงินก้อนใหญ่ตั้งแต่แรก
ครับ
2 คือ ผู้ที่ต้องการออมควบคู่ไปกับการลงทุน คนที่อยากให้เงินเก็บได้ดอกเบี้ยดีๆ หน่อย ขณะเดียวกันก็ค่อยๆ เรียนรู้แล้วก็กระจายเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่น ๆ เพื่อเป้าหมายระยะยาว
อืม
และ 3 คือ นักลงทุนที่ต้องการภาพรวมพอร์ตค่ะ คือคนที่มีการลงทุนอยู่แล้วในหลาย ๆ ที่ แล้วก็อยากได้เครื่องมืออย่าง Asset Tracker มาช่วยรวมศูนย์ข้อมูลพอร์ตทั้งหมด เพื่อให้ติดตามแล้วก็บริหารจัดการได้ง่ายขึ้น
ฟังดูครอบคลุมกลุ่มคนที่หลากหลายพอสมควรเลยนะครับ โดยมีแกนกลางอยู่ที่ความต้องการความสะดวกแล้วก็ความง่ายในการเริ่มต้น ทีนี้ถ้ามีคนฟังแล้วสนใจอยากจะลองใช้งานดูบ้าง ขั้นตอนการเริ่มต้นนี่มันยุ่งยากไหมครับ
ดูเหมือนขั้นตอนเขาก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ
คือ 1. ดาวน์โหลดแอปแล้วก็สมัครใช้งานตามปกติ 2. ยืนยันตัวตนตามกระบวนการของเขา แล้วก็เปิดบัญชีเงินฝากในแอป 3. เติมเงินเข้าบัญชีเพื่อเตรียมความพร้อม 4. ขั้นตอนสำคัญคือ ลองเริ่มต้นอาจจะด้วยเงินน้อยๆก่อน ลองซื้อกองทุนรวม หรือลองใช้ฟีเจอร์เศษหุ้น ซื้อหุ้นสหรัฐดูก่อน เพื่อให้คุ้นเคยกับระบบกับตลาด 5. จากนั้นค่อยเปิดใช้ Asset Tracker เพื่อเริ่มบันทึกสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามี แล้วก็ติดตามภาพรวมพอร์ตของตัวเอง
เป็นขั้นตอนที่เน้นการ learning by doing นะคะ คือให้ลองลงมือทำด้วยจำนวนเงินน้อยๆ ก่อน เพื่อสร้างความคุ้นเคย ลดความกลัว แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกัน ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีสำหรับมือใหม่ค่ะ
ครับผม มีคำแนะนำหรือทิปอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะลองใช้ Dime ที่น่าจะช่วยให้เริ่มต้นได้ดียิ่งขึ้น
มีข้อแนะนำที่น่าสนใจอยู่ 3 ข้อค่ะ ที่น่าจะช่วยได้ ข้อแรกคือ สร้างวินัยสม่ำเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออมหรือลงทุน ลองตั้งเป้าหมายทำเป็นประจำ อย่างเช่น การทำ DCA หรือ Dollar Cost Averaging คือลงทุนด้วยเงินเท่าๆกัน ในสินทรัพย์เดิมทุกๆ เดือน วิธีนี้ช่วยสร้างวินัย แล้วก็ลดผลกระทบจากความผันผวนของตลาดได้ส่วนหนึ่งค่ะ
อืม DCA นี่เป็นหลักการที่ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อ 2 คือใช้ Asset Tracker ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่แค่บันทึกข้อมูลนะคะ แต่ใช้มันเพื่อตรวจสอบสัดส่วนการลงทุนอยู่เสมอ ดูว่าสมดุลระหว่างสินทรัพย์เสี่ยง เช่นหุ้น กับสินทรัพย์ที่ค่อนข้างปลอดภัย เช่นเงินฝาก มันเป็นไปตามแผนและความเสี่ยงที่เรายอมรับได้หรือเปล่า อย่าปล่อยให้พอร์ตมันเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปค่ะ
ครับ ต้องคอยดูสมดุลพอร์ตอยู่เรื่อยๆ
และข้อ 3 ค่ะ อ่านเงื่อนไขให้ละเอียดเสมอ อันนี้สำคัญมาก ก่อนตัดสินใจซื้อขายทุกครั้ง ต้องให้เวลากับการทำความเข้าใจรายละเอียด ทั้งเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆ เงื่อนไขโปรโมชั่นต่างๆ อาจจะมีดอกจันตัวเล็กๆ ซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะช่วงเวลาซื้อขายของสินทรัพย์แต่ละประเภท เพราะมันอาจจะแตกต่างกันค่ะ
ข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ เรื่องค่าธรรมเนียมกับช่วงเวลาซื้อขาย บางทีอาจจะพลาดกันง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องย้ำเสมอเลยนะคะว่า ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ค่าธรรมเนียม โปรโมชั่น หรือเงื่อนไขต่างๆ เนี่ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา สิ่งที่ดีที่สุดคือการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดจากตัวแอปพลิเคชันเอง หรือจากเว็บไซต์ทางการของผู้บริหารโดยตรง ก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ สรุปแล้วจากการที่เราได้สำรวจข้อมูลของ Dice ในวันนี้ ก็พอจะเห็นภาพนะครับว่านี่คือแพลตฟอร์มที่พยายามจะรวบรวมเครื่องมือทางการเงิน การลงทุนที่จำเป็นมาไว้ในที่เดียว ด้วยเป้าหมายที่จะทำให้การเริ่มต้นลงทุนเป็นเรื่องง่าย เข้าถึงได้สำหรับคนทั่วไป โดยเฉพาะคนที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องเงินทุน หรือรู้สึกว่าการลงทุนมันดูซับซ้อน
ถูกต้องค่ะ เป็นความพยายามลดแรงเสียดทานในการเข้าสู่โลกการลงทุน ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็ชวนให้เกิดคำถามหรือมุมมองที่น่าสนใจ ให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรล่ะครับ
ก็อย่างเช่น พอเครื่องมือที่ทำให้การเข้าถึงสินทรัพย์ที่เคยดูไกลตัว อย่างเช่นหุ้นสหรัฐ ผ่าน fractional shares หรือการซื้อขายทองคำด้วยเงินน้อยๆ มันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัสผ่านแอปแบบนี้ มันก็น่าคิดนะคะว่า สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อพฤติกรรม การลงทุนในระยะยาว แล้วก็กลยุทธ์การกระจายความเสี่ยงของนักลงทุนรุ่นใหม่ๆยังไงบ้าง
หมายถึงว่าพอเข้าถึงง่ายขึ้น อาจจะทำให้ลงทุนตามกระแสมากขึ้น หรือกระจายความเสี่ยงได้ไม่เหมาะสมหรือเปล่าครับ เมื่อเทียบกับคนรุ่นก่อนที่อาจจะต้องศึกษาเยอะกว่า หรือต้องมีเงินทุนสูงกว่าถึงจะเข้ามาลงทุนได้
อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะ การเข้าถึงที่ง่ายขึ้น แน่นอนว่ามันเปิดโอกาสให้คนจำนวนมากขึ้นได้สร้างความมั่งคั่ง อันนี้เป็นข้อดีมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน ความง่ายนั้นมันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่เร็วเกินไป หรืออาจจะขาดความเข้าใจในความเสี่ยงที่แท้จริงของสินทรัพย์นั้นๆ หรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
การที่สามารถซื้อหุ้นระดับโลกได้ง่าย ๆ จะทำให้คนหันมาสนใจลงทุนต่างประเทศมากขึ้น จนอาจจะละเลยการลงทุนในประเทศ หรือทำให้การจัดสรรสินทรัพย์มันผิดเพี้ยนไปจากเดิมที่ควรจะเป็นหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่น่าติดตามดูพัฒนาการต่อไปในระยะยาวเลยค่ะ ว่าเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกแบบนี้ สุดท้ายแล้วมันจะเปลี่ยนโฉมล่าการลงทุนของคนรุ่นใหม่ไปในทิศทางไหนกันแน่
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ว่า ความง่ายที่เราได้มาเนี่ย มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น หรืออาจจะมีความเสี่ยงในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราต้องระวังกันมากขึ้นนะครับ ถูกใจเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์หน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ และหากคุณมีการลงทุนสินทรัพย์ใดที่น่าสนใจ ให้เรา Nonstop Investment นำมาเล่าให้ฟัง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ